คุณคชานันนะคะน้อง2 ขวบ 6 เดือนยังไม่พูดคำที่มีความหมายเลยค่ะแม่กังวลมากเลยค่ะ ท่อง ABC ร้องเพลงได้แต่ไม่พูด แม่มัมมัมขอมาไปเอาร้อนกลัวอะไรเหล่านี้ไม่มีใช่ไหมคะ หรือยังไงเอ่ยถ้าสมมุติว่าคำที่ไม่มีความหมายเนาะแสดง ได้ ABC อันนั้นคือการท่องมาหรือฟังมาจาก YouTube หรือร้องเพลงได้อะไรเหล่านี้นะคะแต่คำที่ใช้ มี ขอเอามานะคะสิ่งเหล่านี้ถ้ายังไม่ได้นะคะเราต้องมาเล่นด้วยเยอะๆเนาะเล่นด้วยเยอะๆแล้วก็งดมือถืองดโทรศัพท์งดแท็บเล็ตนะคะแล้วก็เสียงที่แบบเปิดวิทยุเปิดอะไรทิ้งไว้เขาเรียกเสียง background อ่ะเราต้องปิดนะคะเพราะว่าเสียงที่เราอยากให้ลูกได้ยินเสียงธรรมชาติเสียงคุณพ่อคุณแม่เสียงคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเสียงเป็ดเสียงไก่เสียงนกนะคะเสียงสิ่งแวดล้อมนะคะใกล้ตัวนะคะเพราะว่าน้องจะได้สนใจสิ่งแวดล้อมถ้าน้องเห็นโทรศัพท์เห็นมือถือฟังเพลงหรือดู YouTube มากเกินไป จนเขาจะ ระบบการเรียนรู้ของเขานะคะการเรียนรู้การโต้ตอบของน้องจะไม่ได้เพราะว่าช่วง3ขวบแรกนะช่วง3ขวบแรกเป็นช่วงที่โครงข่ายของสมองเติบโตที่สุดในชีวิตก็ว่าได้เลยถ้าน้องเรียนรู้ผิดธรรมชาติไปนะคะการโต้ตอบจะเป็นเรื่องยากนะคะเพราะฉะนั้นเรานะคะเราต้องลงไปเล่นกับลูกเยอะๆแล้วก็ปิดเสียงรบกวนต่างๆนะคะให้น้องได้เห็นสิ่งแวดล้อมในบ้านได้เห็นผู้คนนะคะได้เห็นเราอะได้เล่นกับเราได้พูดคุยถึงไม่ได้เล่นตอนนี้แม่ไม่ว่างแม่ทำงานอยู่ลูกก็ยังได้ยินเสียงแม่ทำงานได้หันไปทักทายกันบ้างได้ยินเสียงนกได้ยินเสียงรถนะคะเสียงสิ่งแวดล้อมนะคะสิ่งเหล่านั้นคือการเรียนรู้นะคะ
Okay, okay, okay.